เพียงใจยังคงรัก บทที่ 13 ผู้ชายที่นางรักที่สุดกำลังทำร้ายนาง ไม่มีความอ่อนโยนเหมือนเมื่อก่อน ไม่มีความหอมหวาน ไม่มีความเห็นใจ มีแต่ความเจ็บ ความเจ็บปวด ทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ รู้สึกเหมือนถูกเขาจ้วงแทงด้วยมีดแหลมคม หนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง ครั้งแล้วครั้งเล่า มีดเล่มนั้นปักเข้าที่หัวใจนาง น้ำตาอุ่นร้อนไหลออกมาเงียบๆ นางเห็นใบหน้าของจินเหลียนเพียงรางๆ มือน้อยกำผ้าขนสัตว์แน่น จนซีดไม่มีสีเลือด จินหลินทำร้ายนางครั้งแล้วครั้งเล่า ความเจ็บปวดเบาบางลงแล้ว เยาหลันบังคับตัวเองไม่ให้รู้สึก ไม่ให้คิดอะไรทั้งสิ้น หากนางสามารถดับความรู้สึกรู้สาของตนได้ ก่อนที่เขาจะปิดชีวิตนาง นางอาจไม่ต้องหวาดกลัวความทรมานที่เขาหยิบยื่นให้ก็ได้ เยาหลันผู้สิ้นหวัง ร่วงหล่นลงไปในหลุมลึก ร่างแบบบางไม่ขัดขืนอีกต่อไป หน้านางซีด เหมือนตุ๊กตาเปื่อยๆ ปล่อยให้เขาทำกับนางตามอำเภอใจ น้ำตารินไหล ก่อนจะเหือดแห้งลงอย่างช้าๆ เหลือทิ้งไว้เพียงร่องรอยจางๆ ฟ้ายังไม่สาง จิ่นหลินจากไปแล้ว ทิ้งให้นางอยู่เพียงลำพังในความมืด เยาหลันไม่เหลือความรู้สึกใดๆ นางนอนนิ่งตาไม่กระพริบอยู่กับที่ เหม่อมองสิ่งที่ไม่มีอยู่ หิมะปลิวลอดหน้าต่างเข้ามาในห้อง ร่วงหล่นลงบนแขนของนาง เยาหลันยันกายขึ้นช้าๆ เหม่อมองหิมะขาวโพลนนอกหน้าต่าง หิมะขาวบริสุทธิ์ปกคลุมทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่เว้นแม้แต่ความเจ็บช้ำ น้ำตา หรือแม้แต่อดีต นางฝืนทนความเจ็บ ก้าวลงจากเตียง แล้วปีนออกนอกหน้าต่าง ด้วยเท้าเปลือยเปล่า ขอบฟ้ามีแสงสีขาวอยู่ลิบๆ คนทั้งเมืองยังคงหลับไหล นางสวมเสื้อชั้นในบางๆ มองเหม่อไปไกล หิมะขาวโพลนปกคลุมทุกสิ่ง แยกไม่ออกว่าทิศใดเป็นทิศใด ที่นี่ที่ไหน นางจำผืนดินขาวโพลนตรงนี้ไม่ได้ เหตุใดนางจึงมาอยู่ที่นี่ เพราะอะไร เกล็ดน้ำแข็งปลิวกระทบเรียวคิ้ว หิมะตกแล้ว หิมะโปรยปลายไปทั่ว เหมือนกีบดอกจื่อถัง ที่ปลิวพลิ้วไปตามแรงลม นางแหงนหน้ามองท้องฟ้า ยื่นมือจับเกล็ดน้ำแข็งเล็กๆไว้ในมือ แต่หิมะก็ไม่ต่างอะไรกับคำสัญญาที่จับต้องไม่ได้ เมื่อมันกระทบฝ่ามือ ก็ละลายหายไปทันที เยาหลันยืนนิ่งอยู่กับที่ ร่างแบบบาง ราวกับดวงวิญญาณที่พร้อมจะอันตรธานหายไปทุกเมื่อ หิมะปลิวตกลงบนใบหน้า ก่อนจะละลาย กลายเป็นหยาดน้ำตาเย็นเยียบ ความเย็นแผ่กระจายไปทั่วร่าง ค่อยๆกระชากความอบอุ่นจากตัวนาง ทีละเล็กทีละน้อย แต่นางไม่คิดหนีไปจากตรงนั้น ความหนาวเย็นพรากความรู้สึกรู้สาไปจากนาง พรากความเจ็บปวดไปจากใจ นางยังคงยืนนิ่งอยู่ที่เดิม ท้ายที่สุด เกล็ดน้ำแข็งเย็นๆ ก็ทำให้หัวใจของนางด้านชา นำพาความรู้สึกทั้งมวลไปจากนาง ร่างแบบบางของโยหลัน วูบหล่นลงบนพื้นสีขาว หิมะโปรยปลาย เกล็ดแล้วเกล็ดเล่า ระลอกแล้วระลอกเล่า ปกคลุมร่างของนาง โยหลันหลับตา ฝันเห็นแคว้นใต้ เห็นถ้ำริมทะเล เห็นฤดูร้อนปีนั้น เห็นผู้ชายที่รักนาง นางฝันดี ในความฝัน เขาจับมือนาง กำลังอุ้มลูกน้อย เดินไปตามทาง รอยยิ้มของเขาและลูก ทำให้ความเข้าใจผิดระหว่างพวกนางจางหายไป เกล็ดหิมะทับถมบนร่างบาง
หลันเอ๋อ
นางรู้สึกเหมือนได้ยินเขาเรียก
ข้าสัญญา ข้าจะไม่มีวันทำร้ายเจ้า
ฤดูร้อน
อย่ากลัวไปเลย
ดอกจื่อถัง
ชีวิตนี้ข้าจะไม่มีวันรังแกเจ้า เช่นนั้น ต่อไปข้าจะใส่เพียงชุดที่เจ้าเย็บเองเท่านั้น แหวนวงนี้ไม่เคยห่างกายข้าเลย รับแหวนข้าไว้เถอะนะ เมื่อรับแหวนวงนี้ไป ก็ถือว่าเจ้าเป็นภรรยาของข้าแล้ว หลันเอ๋อ หลันเอ๋อ หลันเอ๋อ
เสียงนั้นแผ่วลงทุกที ส่วนคำสัญญาที่ให้ไว้ก็ละลายหายไป ราวกับไม่เคยมีอยู่ ร่างผอมเกร็งขยับน้อยๆ นางตื่นขึ้นจากฝัน ต่อให้เป็นฝันดีก็ยังเป็นแค่ฝัน เมื่อฝันสักวันก็ต้องตื่น นางตื่นแล้ว เหลือเพียงความว่างเปล่า แต่เงาร้ายยังคงอยู่ ฝันสลายกลายเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย คำหวานที่เคยพร่ำบอกกลายเป็นยาพิษ เยาหลันเบิกตากว้าง บนพื้นมีนางเพียงผู้เดียว ทุกสิ่งลอยห่างออกไป เลือนรางขึ้นเรื่อยๆ แคว้นใต้ ฤดูร้อน ถ้ำริมทะเล จุมพิต ผู้ชายที่นางรัก เลือนราง หิมะตกระลอกแล้วระลอกเล่า ทุกสิ่งทุกอย่างรางเลือน เยาหลันหลับตาลง ผ่อนลมหายใจอุ่นเฮือกสุดท้าย ปาหน้าได้แต่มองจินหลิน อุ้มโยหลันกลับเข้าเรือนหิน ด้วยความเป็นห่วง นางใจคอไม่ดีตลอดคืน ไม่กล้านอนหลับ ระหว่างที่เดินไปเดินมาอยู่ในห้องโถง ก็ได้ยินเสียงจินหลินคำรามดังแว่วมา แต่ไม่มีเสียงของโยหลันเลย ครู่ใหญ่ จินหลินก็เดินลงมาจากห้องนอน ด้วยสีหน้าน่ากลัว เขาไปยืนที่ข้างเตาหิน ริมฝีปากเม้มแน่น รังสีอำมหิตแผ่รอบตัว จนเมื่อฟ้าเริ่มสาง ปาหน้าก็อดรนทนไม่ไหว ต้องแอบย่องขึ้นไปดู เพราะรู้ดีว่าจินหลินเวลาโมโหน่ากลัวแค่ไหน นางกังวลเหลือเกินว่าโยหลันจะถูกทำร้าย ประตูลงกลอนจากด้านนอก ปาหน้าถอดกลอนผลักประตูเข้าไป เตียงหลังใหญ่ถูกขยุ่มเละเทะ กลิ่นของการร่วมรักลอยอวนในอากาศ เศษผ้าขาดกระจุยอยู่บนเตียง ดูเหมือนจะเป็นชุดชั้นในผู้หญิง ปาหน้าถอนหายใจเมื่อตระหนักว่าสิ่งที่นางกังวลเป็นจริงขึ้นมาแล้ว เฮ้ย โยหลัน เจ้ายังดีอยู่ไหม นางถามเสียงเบาอย่างเห็นใจ แม้นางจะไม่มีสิทธิ์ก้าวก่ายการกระทำของหัวหน้าเผ่า แต่การทำร้ายผู้หญิงคนหนึ่งด้วยวิธีเช่นนี้ ในความมืดไม่มีเสียงใดตอบกลับมา ปาหน้าเลิกผ้าขนสัตว์ขึ้น แล้วก็ต้องตกใจเมื่อพบว่าบนเตียงไม่มีใครเลย นางรีบวิ่งไปจุดเทียน แต่ไม่เห็นแม้แต่เงาของโยหลัน แย่แล้ว ปาหน้าหน้าซีด รีบวิ่งลงบันไดไป รายงานจิ่นหลินด้วยเสียงเหนื่อยหอบ ท่านหัวหน้า สาวน้อยคนนั้น นาง ดวงตาดำขับมองตอบมา แววตายังเจือความอ่อนเพลีย
นางเป็นอะไรไป
นางหายไปเจ้าค่ะ ร่างสูงใหญ่ผุดลุกขึ้นทันที
เป็นไปไม่ได้
เขาเป็นคนลงกรด้วยตัวเอง เป็นไปแล้วเจ้าค่ะ ข้าหาจนทั่วห้อง แต่ไม่เห็นแม้แต่เงาของนาง ปาหน้าเอามือทาบอก นางเองก็นึกไม่ออกเหมือนกัน ว่าโยหลันจะไปไหนได้ ความคิดน่าสะพรึงผุดขึ้นในสมอง ปาหน้าหน้าซีด ข้าลืมมองนอกหน้าต่างเจ้าค่ะ นางเอ่ยเสียงสั่น นางคงไม่ออกไปทางหน้าต่างนะเจ้าค่ะ จินหลินวิ่งขึ้นไปข้างบนทันที เมื่อเห็นว่าห้องว่างเปล่า และหน้าต่างที่ตัวเองทำพังไปหมาดๆ เขาก็ปวดร้าวจนแทบลืมหายใจ ชายหนุ่มเดินไปที่ระเบียงช้าๆ เมื่อไม่กี่ชั่วยามก่อน เขาเป็นคนลงมือพังหน้าต่าง แล้วกระโดดลงจากระเบียงไปหยุดยั้งไม่ให้นางหนีเอง เขาสามารถกระโดดจากที่สูงลงไปข้างล่างได้อย่างปลอดภัย แต่โยหลันเล่า จินหลินก้าวเข้าไปทีละก้าว จนเมื่อจะย่างเท้าลงบนระเบียง สายตาพลันสะดุดกับร่างเล็กใต้พื้นหิมะ โยหลันนอนหลับตา หน้าซีดไร้สีเลือด แทบจะถูกหิมะกลบฝังทั้งตัว จินหลินก้าวออกไปบนระเบียง คุกเข่าลงข้างตัวนาง พยายามเรียกชื่อนาง เนื้อตัวนางเย็นเฉียบไปหมด
ตื่นเดี๋ยวนี้นะ
เขาตบหน้านางเบาๆ ไม่มีปฏิกิริยา โยหลันนอนนิ่งไม่ไหวติง
บ้าเอ้ย ตื่นเดี๋ยวนี้
จินหลินกัดฟันกรอด อุ้มนางกลับมานอนบนเตียง หิมะที่จับเป็นก้อนตกลงจากเรือนผม และนิ้วมือของนางหล่นเป็นทาง เขาจับมือนาง แต่ไม่รู้สึกถึงชีพจรเลย เมื่อเอาหูแนบที่หน้าอก ก็ได้ยินเสียงหัวใจเต้นอย่างแผ่วเบา นางใกล้จะหนาวตายแล้ว
ปาหน้า
จินหลินตะโกน คว้าผ้าขนสัตว์บนเตียง มาถูตัวให้ความอบอุ่นแก่นางอย่างร้อนรน
ปาหน้า
ปาหน้าได้ยินเสียงเรียก ก็รีบวิ่งเข้ามาในห้อง ท่านหัวหน้า เกิดอะไรขึ้นเจ้าคะ พอก้าวเข้ามา นางก็เห็นโยหลันนอนหน้าซีดเซียว ตัวแข็งเหมือนศพอยู่บนเตียง
ไปต้มน้ำมา ยิ่งเยอะยิ่งดี
เขาตะโกนสั่ง ยังคงเอาผ้าถูตัวนางต่อไป เมื่อเห็นก้อนหิมะที่เปรอะเปื้อนไปทั่วเตียง ปาหน้าก็เข้าใจทุกอย่าง นางรีบวิ่งออกไปพร้อมตะโกน
ต้มน้ำเร็ว เร็ว
เสียงฝีเท้าลอยห่างออกไป จินหลินเอาศีรษะแนบอกนาง ระหว่างถูตัวให้ เขาถอดเสื้อนางออกจนหมด เช็ดตัวนางจนแห้ง พยายามใช้ความอบอุ่นของตัวเองทำให้นางอุ่นขึ้น นางตัวเย็นลงทุกที นางจะตายแล้ว นางจะตายไปต่อหน้าเขา เขาทนไม่ได้
ฟื้นขึ้นมานะ บ้าเอ้ย
จินหลินร้อง พลางเขย่าตัวนาง
ฟื้นเดี๋ยวนี้ ข้าบอกให้ฟื้น เจ้าเป็นของข้า ถ้าเจ้าอยากตาย ก็ต้องขออนุญาตข้าก่อน
สองมือกำหัวไหล่โยหลันแน่น เขาสัมผัสได้ว่าชีวิตของนางกำลังหลุดลอยไปอย่างช้าๆ โยหลันไม่มีปฏิกิริยาใดๆ เนื้อตัวเปลือยเปล่าของนางเริ่มมีสีเลือดขึ้นมาบ้าง แต่นางยังคงสลบแน่นิ่ง ลมหายใจแผ่วลงทุกที นางกำลังจะตาย ความหวาดหวั่นเกาะกุมร่างของจินหลิน เขาจ้องมองหญิงสาวตรงหน้า จนถึงบัดนี้จึงเพิ่งเข้าใจว่าเขาไม่อาจทนการสูญเสียนางได้ ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ สำหรับเขาแล้ว นางก็เป็นแค่คนหลอกลวงคนหนึ่ง เป็นแค่เหยื่อล่อให้ผู้ชายมาติดกับของกวนจิ้ง เขาเคยได้รับบทเรียนราคาแพงที่สุดในชีวิตเพราะนางมาแล้วด้วยซ้ำ แต่เขากลับไม่อาจทนเห็นนางตายไปต่อหน้าต่อตาได้
ปาหน้า
เขาตะโกนอีกครั้ง มาแล้วเจ้าค่ะ ปาหน้าปลุกสามีให้ตื่น แล้วตามมาด้วยกัน นางยกน้ำร้อนมาหนึ่งถัง ดึงผ้าปูเตียงออกมาแช่ลงในน้ำร้อน รอจนผ้าร้อนจัด แล้วจึงนำไปคลุมตัวโยหลัน แล้วห่มทับด้วยหนังสัตว์ จินหลินกอดโยหลันแน่น สามีของปาหน้าขมวดคิ้วเดินเข้ามา เมื่อจับชีพจรดูก็หน้าซีดลงทันใด เขาแทบคลำไม่เจอชีพจรนางเลย
นางเป็นอย่างไรบ้าง
ท่านหมอก้มหน้า
นางเจออากาศหนาวจัด ชีพจรอ่อนมาก หุบปาก
จินหลินคำราม มืออีกข้างกระชากเสื้อท่านหมอ
หยุดพล่ามได้แล้ว เจ้าต้องทำให้นางฟื้น แต่ถ้านางตาย เจ้าก็อย่าหวังจะได้อยู่เลย
เขาพูดชัดถ้อยชัดคำ ในตาดำขับลุกโชน ท่านหมอไม่นึกสงสัยในคำพูดของหัวหน้าเผ่าเลยแม้แต่น้อย เขากับปาหน้ามองหน้ากัน ก่อนจะกลับไปหยิบห่อผ้ามาแกะออกอย่างระมัดระวัง ในห่อผ้าเป็นเข็มเงินเงาวับ ความยาวแตกต่างกัน เขาเช็ดเหงื่อที่หน้าผาก หยิบเข็มเล่มหนึ่งออกมาอย่างระมัดระวัง แล้วฝังลงไปเพื่อพยุงชีพจร จากนั้นก็หยิบเข็มมาฝังที่จุดสำคัญทั่วทั้งตัวนาง เพื่อกระตุ้นเลือดลม ขับไล่ความเย็นออกจากร่างกาย ก่อนจะสั่งให้คนจุดไฟในห้อง เพื่อรมยาเข้ากระแสเลือด ครู่ใหญ่หลังจากนั้น เมื่อเขาลองตรวจดูอีกครั้ง ก็พบว่าชีพจรของนางสม่ำเสมอขึ้นบ้างแล้ว
ท่านหัวหน้า ข้าประคองอาการของนางไว้แล้ว
ท่านหมอถอนหายใจ รู้สึกเหมือนคมมีดที่จ่ออยู่ที่คอ เคลื่อนห่างออกไป
นางปลอดภัยแล้วใช่ไหม ยังขอรับ ความหนาวทำให้นางบอบช้ำมาก อวัยวะภายในได้รับความเสียหาย คงต้องรอดูอาการอีกระยะหนึ่งถึงจะวินิจฉัยได้
ท่านหมอก้มหน้ารายงาน
เวลานี้ร่างกายนางยังเย็นอยู่ นอกจากให้ความอบอุ่นแล้ว ทางที่ดีควรให้นางดื่มน้ำแกงร้อนๆ
ท่านหมอยังไม่ทันพูดจบ จินหลินก็ตะโกนขึ้น
ปาหน้า
ปาหน้าหันหลังวิ่งลงไปทันที เพียงครู่เดียวก็ยกน้ำแกงที่ต้มเสร็จแล้วเข้ามาในห้อง มาแล้วเจ้าค่ะ น้ำแกงร้อนๆ นางตะโกน นิ้วมือเป็นรอยแดงเพราะถูกลวก จินหลินตักน้ำแกงครึ่งช้อน แล้วป้อนเข้าปากนาง น้ำแกงไหลเข้าไปในปาก พริบตาเดียว ร่างแบบบางก็สั่นสะท้าน แล้วพ่นน้ำแกงออกมา ทั้งๆที่ยังสลบอยู่ จินหลินสูดหายใจ เขาไม่ยอมแพ้ง่ายๆ ตักน้ำแกง ป้อนให้นางกลืนลงไปอีกครั้ง ผลยังคงเหมือนเดิม แม้จะยังหมดสติ แต่ร่างกายของโยวหลันกลับปฏิเสธอาหาร เวลานี้นางไม่ต้องการมีชีวิตอยู่อีกต่อไป
ไม่
จินหลินเขย่าตัวโยวหลัน
ข้าไม่อนุญาตให้เจ้าตาย ได้ยินไหม ฟื้นเดี๋ยวนี้ ข้าไม่อนุญาตให้เจ้าตาย
เขาเปลี่ยนมาอมน้ำแกงไว้ในปาก ก่อนจะประกบปากนาง เพื่อป้อนน้ำแกงให้ โยวหลันตัวสั่น ก่อนจะสำรอกน้ำแกงออกมารุนแรงกว่าเดิม คราวนี้มีเลือดปนมาด้วย ปาหน้าทนดูไม่ไหว จึงรวบรวมความกล้าเอ่ยขึ้นว่า ท่านหัวหน้าทำอย่างนี้ไม่ได้นะเจ้าคะ นาง
หุบปาก
ท่านหมอเข้ามาพยุงตัวภรรยา
ท่านหัวหน้า ถ้าท่านยังป้อนนางอย่างนี้ นางคงสำลักตาย
ในตาดำขับจ้องมองสองสามีภรรยา เวลานี้เขาไม่ต่างอะไรกับเดรัจฉานเสียสติ สัมปชัญญะถูกความวิตกกังวลกัดกร่อนไม่หลงเหลือ ท่านหมอมองดูหัวหน้าเผ่าพลางพูดอย่างระมัดระวัง
ข้าว่าปล่อยเป็นธุระของเราเถอะ ท่านไปพักผ่อนข้างล่างก่อน ไม่ ท่านหัวหน้า ข้าช่วยนางได้
ขอเพียงหัวหน้าเผ่าไม่ทำให้นางสำลักตาย ร่างสูงใหญ่เกร็งไปชั่วครู่ จินหลินมองดูใบหน้าซีดเซียวของโยวหลัน ความรู้สึกประหลาดเอ่อท้น เขาแทบจะคลุ้มคลั่ง ท่านหัวหน้า ปาหน้าเกลี้ยกล่อมอีกแรง สายตาของเขากวาดมองเรือนผม ดวงตา ริมฝีปาก และแขนขาที่เล็กลีบของนางอย่างเศร้าหมอง แม้เขาจะฉลาดเพียงใดก็ยังแยกไม่ออกว่าความรู้สึกที่อยู่ในหัวใจตอนนี้คืออะไรกันแน่ ครู่ใหญ่ เขาจึงตัดสินใจปล่อยให้ปาหน้าดูแลโยหลันต่อจากเขา
ดูแลนางด้วย
เจ้าค่ะ ปาหน้ารับคำ ก่อนจากไป ดวงตาคุโชน มองดูใบหน้าเล็กของนางอีกครั้ง เวลาผ่านไปหนึ่งวันหนึ่งคืน ท่านหมอและปาหน้าออกไปแล้ว ในห้องเหลือเพียงจินหลินและโยหลัน หญิงสาวนอนหน้าซีดเผือดอยู่บนเตียง นางลืมตาแล้ว แต่ดวงตากลับว่างโหวง เหมือนตุ๊กตากระเบื้องไร้วิญญาณ เขานั่งมองนางนิ่งอยู่บนเก้าอี้ นางรอดตายแล้ว โยหลันไม่เหลือความหวังที่จะมีชีวิตอยู่อีกต่อไป ทุกคนยื้อชีวิตนางเอาไว้ได้ แต่กลับไม่สามารถดึงเอาวิญญาณของนางคืนมาด้วย นางนอนอยู่บนเตียง เหมือนดอกไม้ที่ถูกขยี้ ได้แต่เหี่ยวเฉาลงทีละน้อย ดวงตาไม่มีแววแม้เพียงริบหรี่ เขายื่นมือออกไปสัมผัสนาง แต่นางไม่ตอบโต้ เปลวเพลิงแห่งความแค้นแผดเผายาวนาน จนนางสูญสิ้นความหวัง ร่างกายและจิตวิญญาณของนางไม่อาจต้านทานความเจ็บปวด แม้เพียงเล็กน้อย หรือน้ำตาแม้แต่หยดเดียว หัวใจของนางกลายเป็นผืนดินที่แห้งแล้ง จิตใจที่อาฆาตแค้นไม่มีทางปลูกดอกไม้ขึ้น หากเขายังคงเคียดแค้นนาง ก็มีแต่จะเหี่ยวเฉา เขานั่งมองนางอยู่ที่ข้างเตียง ใจร้อนรนเหมือนถูกไฟเผา นี่คือความแค้น เขาพร่ำบอกตัวเองว่าเขาเกลียดนาง เกลียดผู้หญิงหลอกลวงคนนี้ เพราะอย่างนั้นเขาจึงลงโทษนาง ข่มเหงนาง ทำให้นางได้ชดใช้กรรมอย่างสาสม เป็นเพราะความแค้นทั้งนั้น จินหลินจำไว้ในใจ ทว่าเมื่อต้องเห็นชีวิตหลุดลอยจากโยหลันทีละน้อย เขากลับไม่รู้สึกสะใจสักนิด ตรงกันข้าม เขารู้สึกทรมาน การแก้แค้นเป็นเรื่องทรมานขนาดนี้เชียวหรือ สีหน้าของจินหลินบิดเบี้ยวอยู่ใต้แสงอรุณสว่างไสว เหตุใดการแก้แค้นจึงไม่ทำให้เขามีความสุข เขาซุกหน้าลงกับฝ่ามืออย่างหมดท่า กู่ร้องด้วยความเจ็บปวดอยู่ในใจ ทำไม ร่างของโยหลันเย็นเฉียบ ดวงตาอับแสง ใบหน้าซีดขาวไร้ความรู้สึก นางไม่เห็น ไม่ได้ยิน ไม่รู้สึกรู้สา วิญญาณของนางถอยร่นเข้าไปในที่ซึ่งไม่มีใครเข้าถึง นางเหี่ยวเฉาลงทุกนาทีที่ผ่านพ้น ค่อยๆตายลงอย่างช้าๆ หลายวันมาแล้วที่จิ่นหลินอยู่ข้างๆนางตลอดเวลา ทีแรก เขาก็เดินไปเดินมาอยู่ในห้องอย่างร้อนรน ดวงตาเต็มเปี่ยมไปด้วยไฟโทสะ ปากด่าทอนางอย่างดุร้าย
เจ้ากำลังแก้แค้นข้าอยู่ใช่ไหม
เขาเขย่าตัวนางแรงๆ
ขอบอกให้เจ้ารู้ว่าลูกไม้ของเจ้าเปล่าประโยชน์ ข้าไม่สนใจเจ้า ไม่เคยสนใจ ไม่ว่าเจ้าจะทำอะไรก็เปล่าประโยชน์
โยหลันตัวโยนไปตามแรง นางไม่ตอบโต้ แม้จะลืมตา แต่สติกลับหลบเข้าไปอยู่ในที่ลึกลับ ณ ที่แห่งนั้นไม่มีใครทำร้ายนางได้ ไม่มีความรักที่แสนทรมาน ไม่มีความแค้น ไม่มีน้ำตา ไม่มีความสิ้นหวัง มีเพียงความว่างเปล่า จินหลินสัมผัสได้ว่าเปลวไฟแห่งชีวิตของนางใกล้จะมอดดับ ความเจ็บปวดบีบรัดหัวใจเขา เขาได้แต่เขย่าตัวนางไปเรื่อยๆ
บ้าเอ้ย ตื่นเดี๋ยวนี้
เขาร้อง
มองข้า มองดูข้า ข้าขอสั่งเจ้า กวนโยหลัน ข้าจะไม่ยอมให้เจ้าตาย มองดูข้า
เสียงดังสนั่น สะท้อนก้องไปทั่วห้อง ดังลอดหน้าต่าง จนชาวเผ่าต่างตกใจ ดังตลอดเวลาตั้งแต่เช้าจรดดึก แต่พักหลังเสียงตวาดเริ่มแหบแห้ง ไร้เรี่ยวแรง เหมือนสัตว์ป่าที่กำลังร้องเรียกคู่ของมันอย่างสิ้นหวัง เจ็บช้ำจนใครก็ทนฟังไม่ไหว ท่านหมอทนดูต่อไปไม่ได้ เขาจึงทำใจกล้า พูดกับจินหลิน
ท่านหัวหน้า นางไม่ไหวแล้วขอรับ ปล่อยนางจากไปอย่างสงบเถอะ ไม่
จินหลินตวาดเสียงดัง จนอีกฝ่ายถอยไปหลายก้าว เขากอดนางแน่นไม่ยอมปล่อย
นางจะไปไหน
เขาหันมาเตือนหญิงสาวในอ้อมกอด
เจ้ารับแหวนวงนั้นแล้ว ก็ถือว่าเป็นภรรยาของข้า ข้าไปไหน เจ้าต้องไปที่นั่น ถ้าข้าไม่อนุญาต เจ้าจะไปไหนไม่ได้ทั้งนั้น ได้ยินไหม ข้าไม่ให้เจ้าไปไหนทั้งนั้น
จินหลินวางแหวนในตาอินทรีคล้องสร้อย ลงบนฝ่ามือของโยวหลัน ด้วยมืออันสั่นเทา มือขาวซีด เลื่อนตกอย่างไร้เรี่ยวแรง จนแหวนร่วงหล่น ชายหนุ่มตัวสั่น จับนางเขย่าแรงๆ ครั้งแล้วครั้งเล่า
ฟื้นเดี๋ยวนี้ ข้าบอกให้เจ้าฟื้น เจ้ายังไม่ได้อธิบาย ให้ข้าเข้าใจเลย
เขาเขย่าตัวนางอีกครั้ง
พูดสิ เจ้ายังไม่ได้ทำให้ข้าเชื่อเลย
เสียงของจินหลินแหบแห้ง
เจ้าจะถอดใจง่ายๆอย่างนั้นหรือ เจ้ากล้าดีอย่างไร
น้ำตาร้อนๆ เอ่อท้นดวงตาดำขับ ร่วงหล่นลงบนมือของเขา และหัวไหล่ของนาง เมื่อเผชิญหน้ากับความเป็นความตาย ความรักและความแค้นก็เริ่มเลือนราง หรือบางทีมันอาจชัดเจนขึ้นก็ได้ จินหลินต้องการเพียงกอดนางไว้แนบอก เฝ้าแต่ตะคอกดุด่านาง ข่มขู่นาง อ้อนวอนนาง เขาไม่ยอมให้นางตายเด็ดขาด เขาไม่อนุญาตให้นางตาย เขาไม่มีทางทนได้ ใครช่วยบอกทีว่าทำไมเขาถึงรู้สึกเจ็บปวดขนาดนี้ ทำไมถึงรวดร้าวจนแทบขาดใจ เมื่อต้องสูญเสียนางไป เขาแค้นนางมิใช่หรือ เขาแค้นนางนี่นา ข้ารักท่าน น้ำเสียงอ่อนหวานของเยาหลัน สะท้อนก้องอยู่ในสมอง
กลับมาเดี๋ยวนี้ กลับมา ฟื้นขึ้นมา
ไม่ว่าเขาจะพูดอย่างไร นางก็ไม่โต้ตอบ น้ำตาร้อนๆ หยดลงบนใบหน้านางทีละหยด แต่ไม่อาจชโลมใจที่แห้งเหี่ยวให้กลับฟื้นคืนได้ ฟังจบแล้ว อย่าลืมกด Subscribe หรือกดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผู้อ่านด้วยนะคะ หรือใครที่อยากสนับสนุนเด็กหญิงนิยาย ช่วยค่าน้ำค่าขนมเล็กๆน้อยๆ ก็สามารถโดเนทมาได้ที่บัญชีข้างล่างนี้เลยนะคะ ขอบคุณที่ฟังกันจนจบค่ะ